สงสัยกันบ้างไหมเอ่ยครับว่าช่วงนี้ทำไมโรเจอร์เห็นบ่อยจังเลยวะ มันเล่นได้เหรอ มันดีเหรอทำไมวะ โอเค งั้นเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยกันก็แล้วกันนะ แต่ว่าก่อนคุยเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาต อธิบายก่อนดีกว่าเนาะ ในส่วนของคามุซาริเนี่ย เนื่องจากว่ามันไม่มีแบบลดความเสียหายหรืออะไรเลยใช่ไหมเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะฆ่านิกะได้ปะวะ เห็นไหมอันนี้ก็ไม่น่าได้ โอเค แล้ว skill ที่2อ่ะ ก็ไม่มี ดูยังไงมันก็ฆ่านิกะไม่ได้ปะวะ แล้วทำไมคนแม่งหยิบมาเล่นเยอะกันจังเลยนะช่วงนี้นะครับเพราะเจอคิสรุอากาตาย เจอกราฟก็ไม่ไหวใช่ไหมทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะตีธรรมดาง่ายๆเลยครับ แล้วก็ตัวละครโรเจอร์มันไม่ใช่กองทัพเรือครับ พอมันไม่ใช่เนี่ย พารามิเตอร์ของมันอ่ะไม่ได้หายไปไหน มันอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นเนี่ยถ้าเพิ่มพารามิเตอร์มาแล้ว ย้ำถ้ามีก่อนนะครับ หรือคุณสามารถคามุสริได้สัก 2 รอบขึ้นไป มันจะตีแรงแบบแรงจัดๆเลยนะ เพราะ 2 รอบขึ้นไปเนี่ยมันจะตกประมาณ 50% เว้ย พอมัน 50% แล้วอ่ะมันจะตีนิกะเข้า แค่ตีธรรมดาก็พอ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เจอหน้านิกะตีธรรมดา 1 2 1 2 เรื่อยๆอ่ะแป๊บเดียวเดี้ยงแล้วครับ <laughs> คือมึงแรงแบบ มึงแรงเวอร์ผมพูดอย่างนี้เดียวคือแรงแบบแรงเวอร์เลยอะสำหรับตัวละครนี้นะ ดังนั้นก็ถ้าใครมีอยากหยิบมาเล่นก็หยิบละกัน ผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะ ตอนนี้เล่นได้ครับ ส่วนเหรียญถ้าใส่เนี่ยจะใส่ไปเซตเนี้ยเล่นก่อนก็ได้ เดี๋ยวดู damage นะครับ ของผมอยู่ที่ประมาณ800นะ ก็ 3,000 นั่นแหละ ผมยังไม่ได้เอาวิ่งเพิ่มนะ แต่เดี๋ยววิ่งอยู่แล้ว เพราะว่าตอนนี้วิ่งแชงก่อน เพราะเดี๋ยวกลัวว่าแชงมันจะ buff นั่นแหละ โอเค เมื่อกี้อธิบายแล้ว งั้นเดี๋ยวเข้าเกมกันละกัน หลักๆ เดี๋ยวผมจะเล่น เรียกว่าโรเจอร์หน้าที่ของมันตอนนี้นะ ค่าสายวิ่งเป็นหลักเลย จะเป็นลุจิ จะเป็นไอโบ จะเป็นฟูจิโทระ คือขอแค่เป็นวิ่งแล้วกัน ค่าให้ยับ อันเนี้ยคือหลักๆเลยนะ หน้าที่ของโรเจอร์ ดังนั้นถ้าเล่นแล้วไม่มีคนกันข้างหน้าให้ ลำบากชิบหายเลย ผมบอกเลย คือมันจะหนักกว่ากราฟอย่างกราฟเนี่ยยังพอไปบู๊ได้ใช่ไหม แต่โรเจอร์เนี่ยบู๊ไม่ได้ และยิ่งเกมนี้เจอกราฟ2คุณว่าผมจะรอดไหม ถ้าหากเจอกราฟสายตีแต่กลุ่มโรเจอร์ก็ไม่ไหวนะ ก็หวังว่าเขาจะไม่มากันละกัน และก็หวังว่า <laughs> คูซันน่ะจะยืนข้างหน้าให้ อันนี้แค่หวังนะ อย่างที่บอกวิ่งปัจจุบันเราเจออย่างนี้ ผมบอกแล้วไง หลักๆมันมีแค่นี้แหละ ไอโบฟูจิ ไม่เดี๋ยวไอโบกับนิกะเป็นหลักเลย ไอโบฟูจิโทระนามิทุกวันนี้แทบไม่เจอเลย นานนานดีจะเจอนะ โอเค ยังไงก็เน้น skill 1ก่อนเป็นหลักก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าต้องเด้งคามุซาริเนาะ กราฟด้วย <laughs> อุ้ย ชิบหาย วึบโอเคกูหลบทันปาดวับหนึ่งดอกครับ ไอโบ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  หนึ่งสอง วึบเอาสิ วึบมึงไม่นี่เลยมึงไม่ออกเลยอ่ะ เอาอีชิบหาย <laughs> ใครตีให้กูวะเมื่อกี้ใครโดเหรอ ใครแม่งตีวะ ชิบหายละ เนี่ยจะเล่นก็ไม่ได้เล่นเพราะเกมนี้เจอกราฟ2ครับเจอกราฟ2จะเป็นประมาณนี้แหละจริงๆควรเลือกไอ้นี่นะ ควรเลือกโบ้นะเพราะว่าไปเอาธงเนาะ โอเคเขาหลบละรอซัดวึบ ไม่ทันน่ะ ดึงก่อนดึงก่อน หนึ่งสอง แม่งเอ้ยโล่มันขึ้นเดี๋ยวดึงก่อนดึงก่อนโอเคโอเคโอเค โดนต่อยแน่โดนต่อยแน่ เนี่ยคือข้อเสียเห็นไหมเพราะว่ามันไม่มีคนมาช่วย โอเค โดนแล้วไง โดนอีกแล้วเล่นไม่ออกเลยใช่ไหมเจอกราฟครับผมแต่เจอคิสรุก็เล่นไม่ออกเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมขอเลือกไอโบเลยแหละไม่น่าไหวแล้ว ไม่น่าไหว โดดแน่ โดดแน่ไม่โดนโอเคจบรอด skill กลับ skill คืน skill คืนจ้า เห็นนะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ เกมนี้ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะถ้าถามผมนะหลบไม่หลบด้วยไม่หลบตายนะ ค่อนข้างลำบากเพราะว่ามันไม่มีคนยืนหน้าให้ตามที่ผมบอกใช่ไหมล่ะแต่เห็นคนเล่นใช่ไหมนั่นแหละก็หวังว่าน่าจะเห็นภาพนะสรุปว่าเฮ้ยมันดีหรือไม่ดียังไงผมก็จะบอกว่าหมัดตัวอื่นก็มี จริงๆอะนะวึบ วับวับเด้งเลือดจ้า สวยงาม แล้วกูก็เอาอีกสวยงามแล้วกูก็หายเอาอีก เอาอีกเอา เอากูเอาจนได้อะ วึบวึบตีเข้านะตีนี่กาเข้าเหมือนกันนะ โอเคไปละ ตีตีโอเคก่อแตกตีเข้าโอ้โหตายจนได้ อะที่เหลือก็ลุ้นตรงนู้นแล้วกันแต่เพื่อนไม่น่าจะได้และแพ้โอเคครับเป็นที่เรียบร้อย แหลกจ้าเกมนี้ถือว่าเอาในส่วนของ มีกราฟ ให้ดูแล้วกันว่าลำบากขนาดไหนเนาะแต่ถ้าเกมไหนถ้ามีแต่นิกะอันนี้ตีเข้าไม่ใช่ปัญหาแต่ประเด็นเกมนี้มันไม่ใช่แค่นั้นเอง <laughs> เกมนี้ก็เลยลำบากเนี่ยแหละก็เห็นมีคนหยิบกันมาเนาะก็เลยอะหยิบกันมาก็เล่นให้ดูซะหน่อยกันละกันส่วนแช้งเขียวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เป็นประมาณนี้เหมือนกันนะ คล้ายๆกันเลยไม่ได้ต่างกันมากเห็นช่วงนี้บางคนก็หยิบแช้งเขียวมาเอาไว้กันนิกะ นั่นเองนะครับผมก็จะบอกว่ามันก็กันได้แค่ระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าถามเนี่ยเอาหมัดจริงๆอ่ะเราควรหันไปเล่นการ์ดหรือคิสรุอาจจะดีกว่าถ้าถามผมนะยังไงตอนเนี้ยถ้าเอาหมัดดีที่สุดอ่ะยังไงก็ให้อะไรนะยกให้กราฟตอนนี้นะ กราฟตัวเดียวเลยแต่ถามว่ามันเรื่องประโยชน์อะอย่างที่ผมเคยบอกไปหลายรอบแล้วว่าหมัดประโยชน์มันน้อยเนี่ยพอมันเล่นไม่ได้ยังไงอะฆ่ากันลำบากต้องรอให้อีกฝ่ายพลาดเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะสุดท้ายมันก็โดนนิกะเล่นอะมันก็เลยไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ โอเคเกมนี้ไม่มีกราฟโอเคไม่มีกราฟเลยนะ มีคิสรุ ถามว่า ไหวนะไหวเพราะว่าเรามีคุซันเนาะ ไหวตีได้ครับตีได้อ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวเล่นให้ดูอันนี้ปกติเกมจริงๆจะเจอประมาณนี้นะอันนี้เกมจริงๆนะส่วนใหญ่กราฟอย่างเมื่อกี้จะไม่ค่อยเจอนานๆที่จะเจอเลย10เกมเจอสัก2เกม2เกม3เกมอะเต็มที่แต่ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้แหละมีนิกะเยอะๆอย่างเงี้ยอันนี้ใช่เลยโอเคงั้นเดี๋ยว อันนี้เรียกว่าเกมจริงแล้วกันนะส่วนที่เหลือก็คือไม่มีเพื่อนกันข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับดังนั้นก็หาจังหวะหลอยก็แล้วกันว่าจะรอดหรือไม่รอดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนะวิ่งเขามี2อย่างที่บอกนะหน้าที่ของเราหลักๆคือค่าวิ่งนะครับหลักๆคือค่าวิ่งนะส่วนสายหมัดก็ถ้าเล่นได้ก็เล่นละกันเพราะมันก็ตีเข้าเหมือนกันนะแต่ถ้าเจออาคานี่ก็ไม่ไหว อาคาดีกว่านะถ้าลองกับกราฟก็เล่นอาคาก็ได้นะครับเพราะอาคาก็ฆ่านิกะได้เหมือนกันนะเพราะว่าตีธรรมดานี่แหละเข้า อ่ะฮะไปตีเราไม่มีนิกะป่าวะ ไม่มีเหรอวะ ข้างบนไม่มีใครไปเอาเลยอะ ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย ขอปาดหน่อยแน่ขอปาดหน่อยแน่ขอปาดโดนละ เขาอะไรของเขาวะชิบหายแล้วโดนอาคา ฮึดฮึดฮึดชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วโดนอาคา <laughs> บอกแล้วไม่มีคนกันน่ะ ต่อยฮึบฮึบ นั่นกูโดนไฟจนตาย <laughs> กูจะบ้า เนี่ยโรเจอร์ก็สู้กับอาคาได้จริงๆก็ได้แหละเพราะว่ามีเพิ่มพารามิเตอร์ใช่ไหมพอมีตีทีนึงก็หายเลยอะไรเงี้ยมันลบเสริมแกร่งได้ครับมันไม่ได้กากเหมือนฆาตกร โดนไอโบอ่ะ โดนไอโบอ่ะ วึบ เอาดึงธง ดึงก่อนแพ้นะมึง โอเคเอาดึงก่อน โอ้ยแม่งไม่ได้ดึงอะแพ้ <laughs> เอาไว้เล่น2เกมให้ดูแล้วกันแบบคร่าวๆน่าจะเห็นภาพกันนะโอเคจบก็เป็นประมาณนี้แล้วกันก็คือหลักๆผมอยากให้รู้ว่าไอ้ตัวละครเหล่านี้เมื่อเป็นสายหมัดที่เล่นไม่ได้แล้วกันมันก็ต้องรอให้เพื่อนอยู่ข้างหน้าใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันมีอีกมุมหนึ่งครับก็คือผมอยากบอกว่าอ้าวแล้วถ้าหากเราเป็นโล่หรือว่าเราเป็นวิ่งที่เราสามารถบู๊ได้เลยล่ะและเราไม่ต้องรอว่าเฮ้ยจะต้องมีโล่มากันนะหรือจะต้องมีใครอยู่ข้างหน้านะอย่างด่านอันเนี้ยมันมีคนอยู่ข้างหน้ามันไม่ได้อยู่ละมันก็เลยลำบากอย่างที่เห็นนี่แหละโดน 5-0 ด้วยโอเคไหมก็หวังว่าน่าจะเห็นภาพกันอย่างชัดเจนเนาะเห็นช่วงนี้คนหยิบมากันเยอะบางคนอาจจะบอกว่า แอดจังหวะมึงแม่งไม่ได้แอดมึงก็เล่นกาผมก็อยากบอกว่าที่ผมเจอโรเจอร์นะปัจจุบันผมก็ไม่ได้กลัวเหมือนกันนะจริงๆอย่างผมเล่นคู่น้ำเงินให้ดูไปแล้วใช่ป่ะถามว่าผมกลัวไหมล่ะผมไม่กลัวอยู่แล้วผมเล่นรุจิก็เล่นค่าเหมือนกันก็โรเจอร์ <laughs> เป็นประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้ก็หวังว่าจะเห็นภาพกันแต่ชัดเจนนะว่าเอ้ยสำหรับบางคนที่เห็นเอ้ยหยิบโรเจอร์มาเล่นกันทำไมมันไหวไหมมันภาพนี้ชัดเจนนะครับคลิปนี้คือ2เกมนะเกมแรกคือเจอกราฟอันนี้ไม่ไหวแน่ๆแต่เกมที่2อ่ะชัดเจนนะเพราะว่ามีไอโบพอมีไอโบคุซันจังหวะพลาดก็คือแพ้เลยตามหน้างานครับ